พี่ๆชาวแคมเปอร์หลายท่านอาจจะเคยประสบเหตุการณ์ที่ไปแคมปิ้งกลางป่าหรือกลางธรรมชาติ แล้วก็แบตเตอรี่รถยนต์หมดใช่ไหมคะ เนื่องจากอาจจะเปิดสวิตช์รถยนต์เพื่อใช้แบตเตอรี่ในการชาร์จแบตมือถือ หรือว่าพัดลมแสงสว่าง หรือสำหรับชาวที่ชอบความสุนทรียภาพ ฟังเพลงนะคะ เปิดลำโพงนานไปหน่อยทำให้แบตเตอรี่รถยนต์หมดนั่นเองนะคะ จะหาที่พ่วงแบตจะหาที่จัมแบตก็ไม่มีอีก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ วันนี้อิมกับพี่ปีใหม่นะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับ Iron Man นะคะ ของเราจะเป็น New Product ที่ launch ออกมาใหม่เลยนะคะ เป็นอะไรนั้นต้องติดตามค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกริ่นข้างต้นไว้นะคะ ก็คือ Ironman Solar Panal Kit หรือเรียกง่ายๆ ก็คือชุดแผงชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ โดย Ironman ออกสินค้ามาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะคะ คือ 120 วัตต์และ 200 วัตต์ค่ะ ซึ่ง Ironman ได้ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายประกอบง่ายจัดเก็บสะดวก มีกระเป๋าถือให้เรียบร้อยเลย โดยผู้หญิงอย่างอิ๋มหรือพี่ปีใหม่ก็สามารถประกอบใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ โดย Solar Panel Kit ของ Ironman ได้ผลิตขึ้นจากเซลล์ monocrystalline เกรด A ETFE Coating ถึง 7 ชั้น ให้พลังงานที่มากกว่าแผงโซลาร์เซลล์ทั่วไป มาพร้อมกับ Solar Controller เป็นมอนิเตอร์แสดงผลการชาร์จในตัว และสายพ่วงแบตที่ Ironman ให้มาก็มีความยาวถึง 5 เมตร พร้อมกับระบบ safety สะดวก วางที่ไหนก็สบาย ด้านหลังของแผงโซลาร์เซลล์ยังมีขาตั้ง stand ในตัว ช่วยให้เราสามารถปรับมุมรับแสงได้อย่างที่ต้องการ มาพร้อมกับชุดคีบขั้วแบตเตอรี่ วัสดุที่ได้มาตรฐานสากล ค่ะ และปัญหากวนใจในการออกไปแคมปิ้งในวันหยุดสุดสัปดาห์ของท่าน ก็จะกลายเป็นเรื่องจิบจิบที่ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมืออาชีพ และสนุกเต็มที่ไปกับวันพักผ่อนของคุณค่ะ สนใจเข้าชมสินค้าตัวอย่าง และทดสอบใช้งานจริงได้ที่ Ironman 4x4 Platinum Flagship Store ถนนศรีนครินทร์ ซอยศรีนครินทร์ 60 ปากซอยสน.บางนา เขตประเวศ กรุงเทพมหานครของเราค่ะ หรือโทรสายด่วนตามหมายเลขด้านล่างได้เลยค่ะ